พูดไม่เพราะ อ้า โอ้ร้อน ทำไมพี่โซ่ไม่หาเรื่อง
เฮ้ย พี่ยังไม่พูดอะไรเลยนะ
จ้องเลย จริงๆใช้ซ่อมอย่างนี้ก็ได้นะ
อันนี้นะ
ไม่ใช่พี่เนท
อืมพี่เขาข้างมาแคส
โอเคเนทสเต็กก็แกะให้เนทเนทว่าเนี่ย
ไหน อ๋อนึกว่าของโซ่อะ โซ่มาเอาไว้ข้างในดิ ไม่มืออาชีพเลย
ทำไม
เนาะ
ช่ายสิ
เนาะสิ
ช่ายสิ
เดฟ เถอะ
เลี้ยงหมู
โหยหาความเลิฟไม่เคยพอ
อืม
ไม่สเต็กมันสุกไวนะนะ